วันนี้มาอยู่ที่ Healthland รีสอร์ท แอนด์ สปา นะ พัทยา วันนี้เรามาถึงเย็นเลยนะ เย็นมากเลย ห้าโมงครึ่งแล้ว ที่จอดรถไกลไกลนะ เดินกันเหนื่อยเลยป่ะ เดี๋ยวไปดูคุณแม่ก่อน เข้าไปเช็คอินละ ป่ะ เดินกว่าจะถึงอึ๊บ นี่นะ Healthland รีสอร์ท แอนด์ สปา ใส่วันนี้มีงานแต่งแน่ๆเลยนะ ไหนอะคุณแม่อยู่ไหนอะ เช็คอินยัง ได้ห้องยัง ได้ห้องแล้ว ได้แล้วเหรอโอเค
หกสองสอง
ไหนวิ โอเค
นี้หกสองสาม
ล็อบบี้เขากว้างกว้างนะ สะอาดหอม โอเค อันนี้ล็อบบี้ล็อบบี้เอางั้นไหม
ลืมแล้ว ข้างนอกห้องอาหารมีชั้นสองตรงนี้แล้วก็มีชั้นหนึ่งตรงนี้มีสองที่
อาหารเช้าเหรอ
ใช่อาหารเช้า
โอเคอ่าวันนี้เรามาเย็นแล้วนะเดี๋ยวเราจะพาไปดู สระว่ายน้ำก่อนละกันเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยค่อยเล่นกัน มาเย็นแล้วเล่นไม่ได้แล้วมืดเดี๋ยวหาอะไรกินกันอ่ะแม่เดินไปเลย ขนมขนมนมเนยเพียบ ไปดูสระว่ายน้ำกัน หืม โอ้โหแม่ โอ้นี่กว้างขวางมากเลยเนาะ สระว่ายน้ำสวยๆวิน เล่นไหมหรือจะเล่นพรุ่งนี้ดีครับ
เล่น
ว่าไงครับ
พัดงานดาวลงมาที่มันมีน้ำน้ำอ่ะ
เอาแม่เอาแม่ทำอะไรทำเลยอาถานเลยโอเค เอาไปดูสระว่ายน้ำกันเร็ว
เราไม่มันเป็นมีน้ำน้ำของมันอะ
กินได้ไหมอะลูก ไหนดูดิไหนเขาแวะดูดอกไม้กันโอ้ มันเข้าตา
มันไม่ค่อย
ไปดูสระว่ายน้ำกัน
มันน้อย
โอ้สระสวยอะแม่
เออเห็นก็เห็น
วิน น้ำเย็นไหมอ่ะ อันนี้นะตึกตึกเขาก็จะอยู่ทางนี้นะตึกทางนี้แล้วก็มีถนนขั้นแล้วก็สระน้ำ
โอ้เย็น
แม่เดินไปเลยโอ้โหสระว่ายน้ำสวยมากเลย มันย้อนแสงหน่อยนะเนี่ยเห็นไหมเห็นกันหรือเปล่าไม่รู้ สระสวย มุมถ่ายรูปเขาเยอะนะในโรงแรมเนี้ย อ่ะแดดโดนบังแล้วอ่ะแม่เอาตรงไหนดีคะ นี่นะดูสระนะน้ำ สวยๆ สระว่ายน้ำประมาณนี้นะ เดี๋ยวขึ้นไปเก็บของเก็บ อะไรกันก่อน นี่สระห้าโมงครึ่งแล้วป้าเอาไปวิลูกหาย แม่วินะ นะสระเขาสวยมากเลยนะ นี่นะมีมีบาร์มีอะไรเครื่องดื่ม แยกกับส่วนห้องพักเลยห้องพักก็อยู่โซนไหนแม่ ไปไปดูห้องพักกัน มุมนี้ก็จะเหมือนกับเนาะเหมือนร้านกาแฟแถวยุโรป อ่ะแม่เดินไปห้องนะคะ เดินไปห้องพัก มีห้องประชุมนะเนี่ยใช่ไหมวิน มีห้องประชุมวันนี้มีสระว่ายน้ำอีกสระนึงนะแต่นี้สระจะยาวๆไม่ใหญ่ หืม ลิฟต์อยู่ไหนวะตามหาลิฟต์จ๊ะเอ๋ว่ามาเจอคนสวย
อ่ะเนาะ
<coughs> ใช่ตึกนี้แน่นะแม่
ใช่
นี่เลขที่ออก สวัสดีค่ะอ๋อสวัสดีครับเก็บของปิดประตูปิดประตูปิดประตู
เอ๊ เชิญค่ะ ดู
อ่ะ ไหนพาดู
ขอขอนำเสนอห้องน้ำ
ไหนห้องน้ำมีอะไร
ห้องนี้ไม่มีอ่างนะคะมีห้องน้ำ
อืมสะอาดแห้งแก่
นี่จะดูดิ ดูตู้เสื้อผ้า ว้าว
ทำไมมันทะลุออกไปอย่างนั้นได้เอาวิน อันนี้มีอะไรบ้างเอ่ยมีอะไรให้บ้าง
มีไดร์เป่าผมแล้วก็เครื่องอำนวยความสะดวกทุกอย่างเลยค่ะจี้
โอ้อาบน้ำเห็นกันหมดเลยเนาะ
ปิดม่านได้เจ๊
อ๋อ
ไปเปิดม่าน
ไหนเปิดที่เปิดที่เปิดที่แม่เปิดที่เปิดที่
เอาเปิด ชนะ
อ๋อโอเคเฮ้ยสวย
โทรศัพท์อยู่ในนี้
ไหนดูห้องอาบน้ำ โอเคนะโอ้พื้นแห้งแก่เลย สะอาดสะอาดเอี่ยมไหนวินไปดูแม่สิไปดูข้างนอกกัน
เจ๊
อ่ะ ไหนดูสิ
นี่เราเรียนเปิด
ไหนแม่ที่นอนวินวินเทสที่นอนให้ดูหน่อยวิน
ปุ๊บปุ๊บดูแบบ ดูดูร้อยสิ
เอาแม่แม่ กระโดดขึ้นที่นอนดิ
โอ้ยที่นอนกว้างมากเลยค่ะ
โอ้เจ็ดฟุตใช่ไหมเนี่ย
ที่นอนกว้างแล้วก็มีโซฟาด้วย
แล้วมีนี่มี sofa bed ให้อีกตัวหนึ่งด้วยเหรอ
นี่เขานำเสนอ
ไหนขอดูวิวขอดูวิวขอดูวิวหน่อยวิวอะไร
เห็นสระว่ายน้ำด้วย
อ๋อวิวสระว่ายน้ำ มีอะไรให้ตู้เย็นมีไหมอะแม่
มีน้ำสองขวดค่
ไม่มีเพราะไม่มี
โอ้
ะ
ตู้เย็น
โห
อันนี้ไม่
ไม่มีตู้เย็นเหรอวิน
ไม่มีตู้เย็น
อ้าวเราจะกินน้ำเย็นยังไงอะอ๋อ นี่นะข้างล่างเมื่อกี้ไปถามมามีโปร Happy Hour Happy Hour เครื่องดื่มสี่โมงถึงสองทุ่ม รู้สึกจะหนึ่งฟรีหนึ่งนะประมาณนี้ โอ้แต่ห้องก็เตียงนุ่มอ่ะแม่
อืม
แม่กระโดดวินกระโดดกระโดดใส่ที่นอน วิน
เดินปะ
test อีกทีสิ โอ้โหเนี่ยเห็นไหม อาบน้ำกันเห็นหมดเลยนะเนี่ยโอ
ปิดม่านได้
้ ปิดม่านได้เหรอโอเคโอเคประมาณนี้นะห้องสะอาด
ม่านได้ หมอนก็ให้แบบจุกๆเลยนะ
สะอาดหมอนกี่ใบ
สี่ใบห้าใบหกใบ
หกใบโน่นหมอนใหญ่สองหมอนเล็กอีกสองโอ้โหจุกๆเลยนะหมอนเนี่ย
ไปไปเล่นน้ำกัน
จะเล่นเหรอเล่นเปล่า จะเล่นหรือเปล่าพี่
เล่นน้ำไม่มิน
จะเล่นน้ำหรือเล่นตู้เซฟ อ่ะโอเคเดี๋ยวขอเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรก่อนนะจ๊ะ วันนี้ทัวร์จีนจ๋าเลยนะอ่ะ เรียบร้อยแล้วนะเก็บของเก็บแล้วเสร็จนี่ครับใครครับเนี่ย
ไปด้วย
โอ้โหพร้อมเล่นน้ำเต็มที่โอ้โหอ่ะ
ไปเลย
ไม่เล่นแล้วเหรอ
แกง
ไปแล้วแล้วแล้วมีเวลาให้หนึ่งชั่วโมงไปลุย พร้อมเล่นน้ำโอ้โหสีชุดคุณแม่แล้วเนี่ยเหมือนนึกว่าหอยแมงภู่เนาะวินเนาะ <laughs> อ่ะไป
บัฟฟี่ใช่ไหม
นี่มันห้าโมงหกโมง
อันไหนอันชั้นไหนเนี่ย
เอาค่ะเอาค่ะเล่นน้ำเล่นน้ำตอนหกโมงเย็นค่ะ
เราไปอยู่ผม
โอ้โห
มันมันมันจะไอ้นั่นอ่ะมันจะสงสัย
กลิ่นหอมมากเลยนะโรงแรมเนี้ย
ผู้ชายไม่ได้เพราะได้แต่ผู้หญิง แต่ผู้ชายนี่ผมผู้ชายผมงอก
เดินเดินผ่านเดินผ่านก็นะไม่เอา เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยกินแม่กินตอนเช้า
แม่นี่สวย
เนี่ยจะถึงสระจะถึงสระก็เจอมุมถ่ายรูปอีกแล้วอ่ะ โรงแรมนี่มุมถ่ายรูปเยอะเยอะเนาะชุดเธอไม่สวยนะแม่ เดินเดินกันกว่าจะถึงสระได้นะ มุมถ่ายรูปเขาเยอะจริงๆ อ่ะสระแล้ว ดูว่าจะเล่นได้สักกี่นาทีหนาวขนาดเนี้ย โอ้แสงสวยเนาะเนี่ย อ่ะวินเล่นน้ำเลยลูก แค่ล้างตัวก็ดูที่จะรอดไหมอ้าว <laughs> ไม่เย็นกันเลยเหรอแม่
ไม่ไม่หนาว
โอเค นี่ถามจริง ไม่หนาวกันเหรอ ฮะ นี่ดูนั้นเนี่ย โอ้โห ไม่หนาวกันเหรอ เอาเอาเล่นกันเลย
เอาโอเคไปเลยไปเลยไปเลย ถ่ายรูปอ่ะ
สวยสวยสวยเดี๋ยวก่อน มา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  หัวโขก <laughs> กลับไปหาแม่ที่วิน
บ้ามาแม่
โอ้เขาเริ่มเปิดไฟแล้วสวยมากเลยนะเนี่ยเห็นไหม แนะนำแนะนำนะคืนไม่แพงพันนิดนิด เคครับไอเคขึ้นฝั่งนะครับนี่ โอ้โหไอเคขึ้นบก อาคารมากระดึบมากระดึบมา หนาวไหมแม่ <laughs> จริงเหรอ
ลงกันนะ
โอ้ มาแล้วเหรอคะคุณแม่ ไม่ชอบ แม่วิน
เสียเสีย
เสียเสีย เสียกินค็อกเทลอะไรแบบของเด็กไหม ที่เขาที่นี่วินที่เขาเขย่าเขย่าเขย่าแบบเนี้ยเอามา
โอ้ตอนเล่นน้ำก็เห็น
เอามาเอามาเอามา ลองไหมแบบไม่มีแอลกอฮอล์
เอาไหม
เอาไหม โอเค
อาจัดมัน
เดี๋ยวบอกพี่เลยบอกพี่เลย สั่งอะไรไปนะ
ลิ้นจี่อะไรฟุตฟัน
ลิ้นจี่ฟู้ดพันใช่ไหม
ใช่
อ่าโอเค โอ้นี่น้ำผลไม้ใส่น้ำผลไม้ วินดูนี่ดูพี่เขาทำนี่วิน เดี๋ยวกลับไปบ้านทำให้ป๊ากินหน่อยนะ
โหว่าง่ายมาก
ง่ายเหรอ
ดูสูตรดูสูตรลงไปเลย
นะ อะไรนะแม่วินสั่งอะไรนะ
สตรอเบอรี่fruit punch
ลิ้นจี
อ่ลิ้นจี่เหรอ ไม่ใช่สตรอเบอรี่เหรอ
ลิ้นจี่ มา อร่อยแน่วิน พี่วินพี่วิน อะไรนะอะไรนะอันนี้คืออะไรนะ
ลิ้นจี่ fruit punch
ลิ้นจี่ fruit punch น้องอร่อยไหมลูก
อร่อย
รสชาติเป็นไงรสชาติเป็นไง
ขอยืมถ่ายรูปหน่อยได้ไหม
อ่า <laughs> อร่อยจัด
โห ขอยืมถ่ายรูปหน่อย
อ่าโอเค no แอลกอฮอล์นะคะ เดี๋ยวเดินกลับห้อง ไม่ใช่เดินกลับห้องสิมาห้องน้ำ กลางคืนเขาเปิดไฟสวยมากเลยนะ ข้างหน้าก็ ถนน สุขุมวิท ว่าไงลูก คืน ดึกๆมาหิวข้าวก็นี่เดินออกมานิดเดียว ป้าหมู ตามสั่ง มีทุกอย่างอร่อยด้วย เมื่อวานเรา เมื่อวานเรา เล่นสระใหญ่นะไม่ได้มาสระเล็กนะพามาดูสระเล็กก่อนนี่ตอนเช้าแล้วแล้วลงมากินข้าว นี่สระเล็กนะมันเป็น เป็นยาวๆมีที่กั้น
ตรงนี้มีน้ำบุ่มอยู่
นี่ ยาวไปถึงนู่นเลย ก็ไม่เล็กนะที่จริงอ่ะ
ไม่เล็กนะอันนี้ลึกมาก
เออแต่สระนี้ลึกไม่เหมือนสระนู้นสระนู้นถ่ายรูปสวยสระนี้จะแบบอยู่ใต้ตึกอ่ะ ไปเดี๋ยวไปกินข้าวเช้าก่อนไปดูซิมีอะไรมั่ง
ป่ะ เดี๋ยวไปกินข้าวนี่มีชั้นหนึ่งนะคะ มีอีกที่นะอยู่ชั้นสองเดี๋ยวเราจะลงมาชั้นนี้นะคะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะโอ้โห
เป็นบาน
คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ยไปดูกันค่ะว่าอาหารมีไงนะคะ
ห้องอะไรนะ ไม่ต้องเปิดดูอะไรอย่างเงี้ยหรอก
แอบ ฮะ
ไม่ต้องเปิดดูหรอก
แอบคนเยอะ ขนมปังนะคะ คนเยอะไม่กล้าพูดอ่ะโซนผลไม้สลัด น้ำเต้าหู้ อันนี้ก็จะเป็นข้าวต้มไก่ กาแฟก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็เป็นน้ำนะคะ ไปตักอาหารกันค่ะ
นี่ นี่แม่แม่ งงเลยนึกว่าอยู่นึกว่าอยู่เกาหลี หาคนไทยไม่เจอ
<laughs> ไปไปตักอาหาร ข้างนอกตรงนี้มีก๋วยเตี๋ยวด้วย น่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ ตรงนี้ก็จะเป็น ตระกูลไข่ กินอาหารเช้าไปดูสระว่ายน้ำไปบรรยากาศดีดี อ่า
นะบรรยากาศก็โอ้โหช่องเชงช่องเชงช่องเชงเลยนะ อาหารเขาก็เยอะอยู่นะมีข้างในโซนในโซนนอก แต่นั่งในดีกว่าข้างนอกไม่ไหวฝุ่นเยอะ ได้ <laughs> อยากเอาแค่นี้แม่ได้อะไรมาคะ
ต้มไก่
ต้มข้าวต้มไก่
เดี๋ยวคนนี้กินเยอะสุด
ไหนคนเนี้ย คนนี้กินอะไรโอ้โห โอ้โหยัดเต็มเบ้า อ่ะโอเคกินข้าวครับกินข้าวกันเอ้ยข้าวเช้าเสร็จ เดินมาโอ้โหมุมถ่ายรูปเขาเยอะจริงๆนะแม่ โอ้โห นะซ้ายขวาหน้าหลัง นี่ก็ถ่ายได้ มุมถ่ายรูปเยอะๆนะโรงแรมนี้มีแต่เกาหลีเนาะเกาหลีก็จีน
เกาหลี
เกาหลีเยอะกว่า เกาหลีกินข้าวช่องชังช่องชังนะเมื่อกี้ <laughs> อ่ะเราทานข้าวเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมกลับบ้านแล้วพี่วินครับเมื่อคืนนอนหลับสบายไหมลูก สบายมากไหม โอเคแล้วคุณแม่ล่ะคะคนนี้สนิทเลยกลด้วยเนี่ยอะ
นอนหลับสบายมากเลยค่ะที่นี่
โน้ตที่นอนเขาแบบ
หมอนเขา
ที่นอนเขาดีอะ
เยอะมาก
topper เขาแบบหนามากอะ แล้วหมอนเขายังดูดวิญญาณเลย
แอบดูหน่อย
แอบดูยี่ห้อแอบดูยี่ห้อ
ไปแล้วค่ะอย่าไปเที่ยวที่ไหน
อ่ะ
ต่อติดตามกันด้วยนะคะอย่าลืมติดตามน้องวินวินเที่ยวเก่งจังกันด้วยนะคะ
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวออกจากนี่จะไปอะไรนะพิพิธภัณฑ์สัตว์แปลกนะอ่าเดี๋ยวตามไปดูกันโอเควันนี้
ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ
โอเควันนี้ Healthland รีสอร์ทแอนด์สปา bye bye แค่นี้นะจ๊ะ
บ๊ายบา
bye bye จ้า
ย
ดีดีสิบเต็มสิบโอเค รถจอดไกลก็มีบริการรับส่งนะจ๊ะ รถกอล์ฟรับส่งวิลสปอร์ต
ปออู้เอ้ยปอใช่ไหม
อ่าที่แรกเราที่แรกเราไม่รู้เราก็เดินเนาะ <laughs> อ่ะไปไปรถแล้วกลับบ้านแล้วจ้า